ปีสามสองสามสามตอนเราทำเรื่องภูมิปัญญาชาวบ้านใหม่ๆผมกับคณบดีสามารถ ผมส่วนมากก็อยู่มหาลัยเพื่อนก็จับให้เป็นผู้ดำเนินการอภิปรายเจอคนแก่ๆนะครับ เสื้อเปียกเลยเราผู้ดำเนินการ เจอปะหลุนพ่อจานทองดีนันทะ แก conceptual ไหลยังไม่ได้ คือพูดได้สั้นไม่ได้พูดเป็นแนวคิดยังไม่ได้แต่แกเล่าสิ่งที่แกทำได้หมดเลย พ่อจารย์ทองดีนันทะเนี่ยอยู่ที่ก้านเหลืองที่ขอนแก่นแกเป็นคนที่ใช้ concept ในการดำรงชีวิตว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ทำน้อยได้หลาย ทำหลายได้น้อย เราก็อุตส่าห์คนฟังเป็นพันนะสมัยนั้นนะห้องประชุมเล็กหอวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเต็มหมด มันมันกำลังเปิดเกิดกระแสคนอยากฟังชาวบ้านพูดมากันเต็มแล้วครับจัดแต่ละครั้งเนี่ย เราก็เห็นว่าเวลาน้อยใช่ไหมอุตส่าห์แนะนำแล้วว่าเออพ่ออาจารย์ทองดีนันทะบวชเรียนมาอย่างไรศึกมาอย่างไรแล้วก็มาเริ่ม สร้างชีวิตครอบครัว เออแล้วก็ตั้งคำถามให้แกพ่ออาจารย์ ทำเกษตรยังไงทำไมถึงเรียกว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน แกก็เริ่มตั้งแต่โน้นนะครับตั้งแต่บวชเรียน บอกว่าอาจารย์มีเวลายี่สิบนาทีนะยี่สิบนาทีหมดแล้วแกยังไม่ได้ศึกเลย เออ ทำไงอะทีนี้ ป้าหรุนมัดหลีรู้จักไหมป้าหรุนมัดหลี ที่ผมยกตัวอย่างเป็นคนๆเนี่ยเพื่อต้องการบอกว่าตรงนั้นเป็นโมเดล นะคือเราเรียนพัฒนาเนี่ยครับเราไม่มีทฤษฎีที่ตายตัว เราเรียนจากต้นแบบ เรียนจาก best practice นะครับเรียนจาก best practice ทำไมเวลาเรียนวิสาหกิจชุมชนเรามักจะพูดเรื่องไม้เรียงกันเพราะ best practice มันอยู่ที่นั่น best practice ก็คือตุ๊กตาตัวหนึ่งอะครับอาจจะปั้นด้วยดินน้ำมัน แล้วมาตั้งให้พวกเราเอามันสวยไม่สวยช่วยกันแต่งให้เหมาะกับบ้านเรา เพราะ best practice เนี่ยมันก็คือหรือแบบอย่างที่ดีเนี่ยมันก็เป็นต้นแบบให้เราได้เรียน คุณลองคุณไปชาวบ้านไปชุมชนบ่อยใช่ไหม ให้ให้ชาวบ้านพูด บางทีไปไม่ได้ ชาวบ้านไม่รู้จะพูดอะไร บอกป้าต้องป้าต้องคิดเองนะคิดยังไงทั้งชีวิตกูไม่เคยคิดมันจะเริ่มยังไง แต่ถ้าพวกเรามี best practice อยู่ในใจ เราก็เอาตุ๊กตาตัวนี้ครับโยนใส่วง โยนใส่ลงไปในวง เออตุ๊กตาตัวนี้สวยไหม บอกว่าไม่สวยไม่ชอบผมยาว ก็ตัดให้เป็นผมสั้นเขาสิ นี่คือวิธีทำงานของนักพัฒนา เราไม่มีทฤษฎีหรอกครับ ที่เขาบอกว่าส่วนร่วมส่วนร่วมตรงไหน ส่วนร่วมตั้งเราท่องห้าขั้นตอนเนาะ จำได้ใช่ไหมกระบวนการมีส่วนร่วมห้าขั้นตอนร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมอะไรอะร่วมตัดสินใจร่วมปฏิบัติร่วมรับประโยชน์ นะเราก็ท่องไปอย่างเนี้ยแต่มันจะเริ่มเวทีได้ยังไงให้คนพูด เพราะ best practice เนี่ยมันมันก็จะเป็นต้นแบบให้เรา แล้วมันจะเกิดสิ่งดีๆขึ้นมาจากตรงนั้นนะครับ เช่นผมทำแผนชุมชนที่นาอีสานรู้จักบ้านนาอีสานไหม อยู่ที่ฉะเชิงเทราที่แปดริ้วนะครับ คนนาอีสานเนี่ยเป็นคนอพยพมาจากทางลาวทางอีสานนะ ชื่อนาอีสานแต่ปลูกข้าวไม่พอกิน บ้านนาอีสานแต่ปลูกข้าวไม่พอกิน สมมุติว่ากินปีละร้อยเกวียนเขาปลูกได้ประมาณสักเจ็ดสิบเกวียน เป็นหมู่บ้านที่ต้องซื้อข้าว ทำจะแก้ยังไงพวกเราไม่มีทางแก้ได้ เพราะถ้าถามเกษตร ว่าชาวบ้านที่ปลูกข้าวไม่พอกินเนี่ยแก้ปัญหาอย่างไร เกษตรก็มีคำตอบให้สองตัวหนึ่งหนึ่งคืออะไรครับ เพิ่มพื้นที่ปลูกข้าว ก็มันจะเพิ่มได้เฉพาะกรณีที่ชุมชนนั้นมัน มีที่ดิน แต่นาอีสานเนี่ยเพิ่มไม่ได้แล้วที่ดินหมด เรียกว่ามีกิจกรรมอื่นเต็มพื้นที่แล้วเพิ่มไม่ได้ อันที่สองเกษตรก็ต้องแนะนำว่า ให้ใส่ปุ๋ยเพื่อเพิ่มผลผลิตใช่ไหมครับ เพื่อเพิ่มผลผลิต ชาวบ้านก็บอกไม่เอาต้นทุนสูง ไม่คุ้ม นาอีสานเจอปัญหาหนักไง คุณจะ ขยายพื้นที่สำหรับปลูกข้าวเพิ่มขึ้นก็ไม่ได้แล้ว คุณจะไปใส่ปุ๋ยชาวบ้านบอกไม่เอาต้นทุนสูง วิธีแก้ปัญหาชาวบ้านในอดีตก็คือใครมีข้าวได้สองเกวียนก็ใส่ยุ้งไว้ กินให้มันหมดแล้วก็ไปรับจ้างทำงานแล้วเอารายได้จากการรับจ้างมาซื้อข้าวกินต่อในส่วนที่ตัวเองขาด ซึ่งใครๆก็ควรจะทำอย่างนี้นะ พอเราทำแผนชุมชนเนี่ยเวทีมันเกิดไง ทุกคนก็ข้อมูลมาบ้านตัวเองกินข้าวเท่าไหร่ การทำแผนเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากข้อมูลทุกตัวก็ได้ซึ่งจริงๆแล้วคนที่ทำแผนครั้งแรกที่ไม้เรียงเนี่ยเขาเริ่มแค่ประเด็นเดียวคือประเด็น ทำไมคนถึงตายด้วยโรคมะเร็งในหมู่บ้านของเขา ตอนที่โลกข้างนอกรู้จักไม้เรียงว่าเป็นเจ้าพ่อทำแผนชุมชนน่ะ ตอนนั้นปีสี่สองเนี่ย ไม้เรียงเริ่มแผนสองในการพัฒนาเขาแล้วไม่ใช่แผนหนึ่ง เขาเริ่มแผนสองแล้ว คือเขาค่อยๆพัฒนามาเรื่อยจนเกิดระบบ ในการทำแผนแล้วมาเผยแพร่ นะเกิดระบบก่อนแล้วมาเผยแพร่ข้างนอก แต่ก่อนตอนเขาเริ่มจริงๆเขาเริ่มประเด็นเดียว ที่นาอีสานพอเกิดเวทีเนี่ยสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ ทางเลือกที่สาม ทางเลือกที่สามก็คือ ทุกคนเนี่ยมีข้อมูลมาตัวเองกินข้าวเท่าไหร่ ข้าวที่มีทั้งหมู่บ้านทั้งข้าวที่อยู่บนยุ้งเนี่ย สมมติว่าผมกินบ้านผมเนี่ยกิน หนึ่งเกวียนแต่ผมทำได้เจ็ดร้อยกิโล เนาะผมกินหมดวันเดียวไหมเจ็ดร้อยกิโล ไม่ได้หมด ข้าวทั้งหมู่บ้านแปดสิบเกวียนเจ็ดสิบเกวียนไม่ได้กินวันเดียวหมด แต่มันเริ่มทยอยกันไปเอาออกมาสีเอาออกมาทาน สุดท้ายสิ่งที่คำตอบที่ชาวบ้านได้ก็คือว่า ถ้างั้น เราเอาข้าวที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยออกมาสี เพื่อบริโภคกันเองก่อนส่วนที่เหลือ ขายหน้าหมู่บ้าน ขายข้างทางนะครับที่ถนนรถยนต์แล่นผ่านนี่แหละ แล้วพอได้เงินจากการขายข้าวสาร ก็ไปซื้อข้าวเปลือกหมุนเวียนกลับมา ทำให้หมู่บ้านอีสานมีข้าวพอกินและเป็นหมู่บ้านที่ขายข้าวทั้งทั้งที่ปลูกข้าวไม่พอกิน ก็ได้แบบที่สามขึ้นมา แบบที่สามผมก็ได้ความรู้เพิ่ม เวลาไปบอกชาวบ้านว่าเอา ขยายพื้นที่ไม่ได้แล้วนะ ปุ๋ยไม่เอานะ สิ่งที่ทำได้ก็คืออะไรฮะ จัดการข้าวที่เรามีให้ได้ เกิดการจัดการข้าวซึ่งเป็นความรู้ใหม่ นะนี่คือประโยชน์ของเวที แต่ไม่ใช่วันเดียวเสร็จเนาะเจ็ดเดือน เพราะกำไรที่มันเกิดขึ้นจากการค้าข้าวนั่นเอง ทำให้หมู่บ้าน ซื้อข้าวเปลือกหมุนเวียนกลับมา แล้วขายข้าวสาร ให้กับชาวบ้านในชุมชนนั่นแหละแต่เหมือนกับเป็นข้าวของเขาเองส่วนหนึ่งก็คืออะไรครับกำไรที่ธุรกิจนี้กลับมาสู่ชุมชน นั่นเรียกว่าข้าวพอกิน ไม่ขาดแคลน นะครับกำไรของธุรกิจค้าข้าว ที่กลับไปสู่ สมาชิกทุกคนในในกลุ่ม ที่ เอาข้าวเนี่ยมาจัดการร่วมกันตัวข้าวในหมู่บ้านไม่ได้เพิ่มขึ้น นะก็ยังได้ เจ็ดสิบเกวียนเหมือนเดิม แต่สิ่งที่มันตามมาคือมีกำไรจากการทำธุรกิจค้าข้าวของหมู่บ้าน แล้วเอาเงินก้อนนั้นสมาชิกก็เอาปันผลของตัวเอง เอากำไรที่ตัวเองได้ กลับไปซื้อข้าวมาแปรรูปแล้วก็ซื้อขายบริโภคกันเองในชุมชน ส่วนนี้มันจะทำให้ชุมชนไม่ต้องสูญเสียเงิน ไปซื้อข้าวสารจากข้างนอกมาบริโภคหลังจากข้าวในยุ้งของตัวเองหมด สรุปให้เห็นว่าเวลาเราทำกิจกรรมใดๆนะครับถ้าเราสรุปขึ้นมาเป็นความรู้ได้นะความรู้ก็จะเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเราไปติดรายละเอียด ท่องได้หมดแต่ไม่มีประโยชน์ รู้แต่เอาไปทำอะไรไม่ได้ นะครับเพราะองค์กรดั้งเดิม องค์กรดั้งเดิมก็คือองค์กรประเภทนี้ครับที่เรียกว่าเป็นองค์กรบางคนก็เรียกว่าองค์กรที่อยู่บนฐานวัฒนธรรม เช่นลงแขก ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ทางอีสานทางทางอีสานอาจจะเรียกว่า ทางเหนืออาจจะเรียกว่าเอามือเอาแหงทางอีสานก็เป็นเอาแหง ทางใต้ก็ออกปากกันภาคกลางก็เรียกว่าลงแขก อันนี้ก็มีลงแขกลงคลองกันอยู่ไม่ใช่แถวนี้เออลงแขกลงคลอง ก็ก็เป็นองค์กร ดั้งเดิม ไม่มีประธานไม่มีเหรัญญิกหรอกครับองค์กรแบบนี้นะ มันหมุนเวียนกันไปทุกคนเป็นประธานนะ ทุกคนเป็นประธานเมื่อ ตัวเองไป ขอช่วยให้คนอื่นมาช่วยงานของเรา เราก็คือประธาน ใครมาลงแขกเกี่ยวข้าวให้บ้านเรา เราก็เป็นประธานในกลุ่มนั้นถูกไหม พอคนโน้นได้เป็นลงได้แรงงานจากเพื่อนไปช่วยเขาก็เป็นประธาน การเป็นประธานแบบนี้ครับมันดีตรงดีตรงไหน ดีตรงที่ว่าไม่มีการผูกขาดข้อมูล วันนี้ท่านสังเกตไหมองค์กรสมัยใหม่ที่มีประธานเหรัญญิกกรรมการเลขานุการเนี่ยนะ ข้อมูลไปกองอยู่ที่ประธานคนเดียว การผูกขาดข้อมูลเนี่ยมันจะเริ่มขึ้น เพราะประธานเป็น gatekeeper gatekeeper ก็คือประธานเนี่ยก็คือคนเฝ้าประตู หนังสือจากนายอำเภอมาก็เรียนใคร เรียนประธาน ประธานรู้ทุกเรื่อง แต่ ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าสมาชิกจะรู้เท่ากับประธาน